ว่าปวดเข่าด้านหน้าเกิดขึ้นจากอะไรในข้อเข่า แล้วเราควรจะรักษาเบื้องต้นยังไง ระยะยาวถ้าไม่ดีขึ้นเราต้องทำยังไง แล้วเราต้องทำยังไงไม่ให้มันกลับมาอีกค่ะ การปวดเข่าด้านหน้าเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า patellofemoral pain syndrome ก็คือเจ็บตรงข้างหลังสะบ้าของข้อเข่าเรานะคะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นเวลาเราทำท่าที่มีการงอเข่า งอเข่าเกิน 90 องศา ปั่นจักรยานขึ้นบันไดวิ่ง ก็คืออะไรที่มีการงอเข่า เพราะเวลาเรางอเข่าเนี่ยกระดูกอ่อนที่อยู่ข้างหลังสะบ้าของเราเนี่ยได้มีการเสียดสีกับข้อเข่าของเราค่ะ มันจะทำให้เรามีอาการปวดรอบๆ ด้านหน้าเข่าหมดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะปวดตรงต้นขาบ้าง บางทีตรงเส้นเอ็นที่อยู่ใต้สะบ้าบ้าง บวมมากจนต้องไปเจาะน้ำระบายออกบ้างนะคะ บางคนไปหาหมออุ้ยหมอบอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดด้วยบ้างนะคะ แต่บอกได้เลยว่าถ้าเรารักษาที่ปลายเหตุอย่างเดียว เราไม่กลับไปดูที่ต้นเหตุเนี่ยโรคนี้กลับมาเป็นใหม่แน่นอน